สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพาทุกคนไปทำเมนูส้มตำรวมมิตร นัวๆ เครื่องแน่นๆ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เริ่มจากเราจะตั้งน้ำให้เดือด แล้วตามด้วยลูกชิ้นกับหมูยอ เทลงไป ลวกแค่แป๊บเดียว ไม่ต้องลวกนาน จากนั้นเราก็จะเอาตักขึ้นใส่น้ำเย็นที่เราเตรียมไว้ จริงๆ ไม่ต้องใส่ก็ได้นะทุกคน แต่ว่าเราจะใส่เพราะว่าเราไม่อยากให้สีมันเปลี่ยน ตามด้วยกุ้งของเราตัวใหญ่ๆ จ้า กุ้งก็ไม่ต้องลวกนาน เดี๋ยวมันจะหดเหลือตัวเล็กนิดเดียว พอกุ้งสุกแล้วเราก็จะตักขึ้นไปน็อกน้ำเย็น ทุกคน กุ้งน่ากินมาก กอไก่ล้านตัว จากนั้นก็ตามด้วยหมึกจ้า เทลงไปเลย ลวกเสร็จแล้วเราก็จะมาตำพริกกันต่อเลย พริกแห้งหรือพริกสดก็ได้นะทุกคน แล้วแต่ชอบ แต่ของเราจะใช้ทั้งพริกแห้งแล้วก็พริกสด ตำไปจ้า ตำ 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 ตามด้วยกระเทียม มะนาว มะเขือเทศ น้ำตาล ผงชูรสหรือผงนัวของเรา ตามด้วยน้ำปลาร้า น้ำมะขามเปียก แล้วก็น้ำปลา จากนั้นก็ตำๆ ยวกๆ ไปจ้า จากนั้นก็ชิมดูว่าแซ่บหรือยัง ถ้ายังไม่แซ่บเราก็เติมน้ำปลาเข้าไปอีก เติมปลาร้านัวๆ ลงไป แล้วก็ตามด้วยน้ำมะขามเปียกอีกนิดนึง อันนี้น่าจะแซ่บแล้ว แซ่บแล้วทุกคน ใส่เส้นมะละกอลงไปจ้า ตำๆ ยวกๆ ต่อ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เครื่องแน่นๆ ลงไป คนๆ ให้เข้ากัน ถ้าเห็นกล้องสั่นไม่ต้องแปลกใจนะทุกคน หิวข้าวแล้ว หิวข้าวมากเลยตอนนี้ เสร็จแล้ว ใครยังไม่กินข้าวมากินข้าวด้วยกันนะคะ